การแสดงพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันฟรี
หน้าเวทีพร้อมแล้วพี่น้อง
แต่ขอน้ำใจ ทานน้ำใจจากพี่จากน้องชาวพุทธบริษัทไปกินไปทาน ไปทำบุญทานกองด้วยการเฮาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ปูสาดปูเสื่อนะฮะ 3 ทุ่มหมอลำทำการแสดง ก่อนเปิดการแสดงผู้หลักผู้ใหญ่สิได้ขึ้นเปิดเวที เจิมเวที เปิดงาน กล่าววัตถุประสงค์ต่อพี่ต่อน้อง เพื่อสร้างขวัญกำลังใจกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยในการทำการแสดงนะครับ เวทีแสงสีเสียงขยับขยาย ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่การสนับสนุนแต่ละปี 200 คิวงานการแสดงนะครับ ปีนี้ พ.ศ. นี้ได้รับการต้อนรับจากพี่จากน้องเป็นอย่างดี คืนที่ผ่านมาทำการแสดงอยู่อำเภอกุดจับนะครับ บ้านเพีย อูแก้วของเฮานะฮะ เดินทางมาพี่น้องกันในช่วงประมาณเที่ยง ได้รับการต้อนรับการอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดี จากคณะกรรมการผู้จัดงาน มื้อเดินทางไปอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ ช่วงนี้คิวงานการแสดงยาวเหยียดมาตั้งแต่เดือนกันยายนที่เปิดฤดูกาล